ครับวันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้อง นะครับชาว เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านช่องสมประสงค์คนโก้ ครับวันนี้การลงทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรผู้มีรายได้หน่อยบ่แม่นเกษตรกรเกษตรกรและพี่น้อง กับพี่น้องผู้มาลงโครงการไทยชนะ นะครับ ที่อำเภอมื้อนี้พี่น้องมาหลาย บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่ นะครับอยู่ทางในห้องประชุมเนี่ยก็ ก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับ
ส่งด่วนนะจ๊ะ
นี่ยังนั่นน่ะ ส่วนมากว่าได้ส้มนันยางหาบ่
ขอบคุณว่า
เอาสองหมู่ไหมผมก็ได้หมู่หากับหมู่ หมู่หากับหมู่
หมู่หากับหมู่
เอาหมู่มาโหลดหมู่หากับหมู่สิบสอง
เป็นหยัง มีแรงอยู่นะเด้นี่
ฮะ
มีแรงอยู่นะ
ยังก่อน
มีแรงอยู่นะท่านดอก
อันหมู่หมู่เก่าอันโลส่งแล้วเดี๋ยวอันหมู่แผ่นแม่ซะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เข้าใจ
ผมจ่ายเพิ่นนะ
เอามา
หมู่เอาหมู่สามนี่บ่
หมู่เก่าผมอยู่ไกลเนาะหมู่
หมู่เก่าเพิ่นฮู้จักหน้าที่เพิ่นส่งก่อนเฮา นี่
ผมก็หูจักหน้าที่ก็แต่ผมก็ได้เอกสารเนาะจะวางเด้
แม่โอ้ยจะบอกคือจังเขาผิดไรโถ
วางเด้
ผมขึ้นไปส่งเอกสารพอดีมาเท่ารถพ่อเพิ่นพอดี
โครงการ
ต้องการไฟชะลอ
นี่ก่อน
ผมขึ้นไปส่งเอกสารพอดี
ครับ มื้อนี้พาลูกบ้านมาหลายบ่ครับ
ว่าหลายปวดประมาณสิบ
รอดูกันบ่
แม่น
คิดว่าสิได้คิวตอนใดตอนบ่ายบ่
ประมาณคิวประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ มื้อนี้ มื้อนี้หลายครับอยู่อำเภอนี่บ่ต่ำกว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แปดเจ็ดร้อยแล้วคิว
หลาย คิวแปดเจ็ดร้อยครับบ่ต่ำกว่าพันล่ะผมว่า นี่พี่น้องที่มาลงโครงการไทยชนะ ผู้ที่บ่มีสมาร์ทโฟน นะผู้ที่บ่มีสมาร์ทโฟนก็มี ขอเข้าร่วมโครงการไทยชนะเพื่อรับเงินชดเชยโควิดจากรัฐบาล เจ็ดพัน บาท เนี่ยก็คิวได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนี่ก็ถือว่าสิแล้วบ่มื้อนี้นะครับย่านต่ออีกมื้อรุ่น เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางในก็คงสิบ่หลายปานนี้ดอกผมว่า นะครับ แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องผู้คนพิการผู้สูงอายุและผู้บ่มีสมาร์ทโฟน รู้สึกว่าหลายครับมื้อนี้กำลังพากันกรอกเอกสารแล้วก็หลังจากกรอกเอกสารแล้วก็ สิไปเอาบัตรคิว นี่สิไปเอาบัตรคิว นี่เอกสารนะครับ
แล้วแล้วว่าทุกคนแล้ว
นะครับ นี่ครับผู้สูงอายุคนพิการ นะครับ ผู้เฒ่าผู้สูงอายุ คนพิการ นะครับ พี่น้องเอานั่งสักกันเนาะเดี๋ยวจะพาไปเอาบัตรคิวให้แล้วพวกเลี้ยวเลี้ยวพร้อมกันสักกันแล้วเขาจะไปเอาบัตรคิว บ่
ได้ หกร้อยกว่า
หกร้อยกว่าบ่แม่นสิได้ขึ้นบ้านไหมซะก่อนเถอะติ
แล้วใบผลแล้ว
บ่ายจะค่อยมาไหมขันบ่ายบ่แล้วก็ดีบ่ดีก็มื้ออื่นพุ่นแล้ว มันหลายเด้อมื้อเนี่ยมาพร้อมกันแปร คนสิแปรพันแล้วเนาะ ห้องการ
ตั้งแต่ว่า ขนาดไฟยังได้หกร้อยกว่าผลหกร้อยห้าสิบกว่าผลเนี่ย
พุ่นแล้ว บัดนี้ผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้เบาหวานเฮ็ดจังไดจะว่าสิอยู่จังได
บ่อยู่บ่ได้
เนี่ยคนบ่หน่อยครับอยู่อำเภอ เนี่ยกำลังขั้นตอนในการรับลงทะเบียน ได้แล้วครับ มากรอกข้อมูลมากรอก อันนั้นแล้วก็จะค่อยสิไปเอาบัตรคิว นะครับอันนี้พี่น้อง หลายครับพี่น้อง แม่เป้าสิว่าพี่น้องอย่างเบิ่ง นี่พี่น้อง หลายอีหลีพี่น้องคนหลาย สถานที่ว่าการอำเภอ ลงทะเบียน มีกาแฟให้บริการเต้าซื้อเอาพี่น้อง มี มียาท่ามียาท่าฟรีพร้อมกันมีแห้งซื้อเอาเด้อ
อัน เออ อันนี้แปดเก้านาทีเห็นผลร้อย
<laughs> นี่ครับยาเอียงเนี่ย
อันนี้ห้าหกนาทีเห็นผลบ่ต้องนวดไก่ร้อยนึง
เห็นสิ
นี่เป็นตามนี่เด้อนี่
อ๋อ
กระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็น
มีมีที่เดียวที่อำเภอมารับเด้อผู้ใดจากได้ อันนี้ก็ซื้อเพิ่น กาแฟมาบริการ ไปหน้าเรือนล่าง ครับพี่น้อง บัตรตำรวจพุดพังให้ไปทายไหม คนหลายมือนี้บ่ต่ำกว่าพัน ฮะ โอ้คนหลายหลายคนหลายคนละ มึงมึงจนน้ำเพิ่นอยู่นะ บ่ลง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 สมาร์ทโฟนบ่ได้เตี่ย
ครับบ่มีครับบ่มีโทรศัพท์
ไม่โทรศัพท์มัน
ครับมีแต่บัตรประชาชน
มันเป็นไปได้บ่ข่าวว่ามีโทรศัพท์แหม
มีครับบ่มีบ่มี
บ่แม่นเมียดึกถิ่มว่า
มีแต่ซัมซุงฮีโร่
มีอยู่แต่ใช้สมาร์ทบ่ได้
บ่แม่นสิพาพี่น้องกลับซะก่อนบ่ บ่ทันมาเอาบัตรคิวก็ยังได้คิวละเจ็ดร้อยกว่าไปละคน
นี่ครับมีอยู่ครับนี่ครับนี่
ฮอดเจ็ดร้อยเลยครับมันบอก
โอ้ใส่แบบนั้นแล้วมันปลอดภัยดีฮะ
บอกฮอดเจ็ดร้อยอย่างนี้แหละ
สี่มือไม่ได้ทานครับเนี่ย
นั่นแหละ จะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทางในมันหลายคนปานใดที่เขาเฮ็ดให้ลงทะเบียน
บอกฮอดเจ็ดร้อยมันก็หยุดแล้ว เจ้าหน้าที่มาไหมครับเนี่ย
มันเข้ามาหน่อยเด้อเขาเฮ็ดอยู่เด้ทางใน คันบ่นั้นสิพาพี่น้องกลับไปก่อนมื้ออื่นเขาก็บริการอีกเด้เขาก็มาอีกแม่นมื้ออื่นก็มีอีก ฮะ ว่า
ถามเนี่ยว่ามือนี่เซ็ตได้หลายไปไหนบ้างเนี่ย
มื้อนี้เจ้ากี่ไร่สิเครื่องอยู่หรอ
คนว่าคันได้บัตรจาก เดี๋ยวไปถามมันกันว่ามันนั่นเป็นไหน นี่ครับพี่น้องประชาชน หลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับเปา เจ้าหน้าที่เพิ่นมาบริการไป เจ้าหน้าที่เพิ่นมานั่นไป แม่น
หนูกลัวว่าท่านจะไม่ได้สิทธิ์
บ่แล้วแล้วมื้อนี้
รอบที่สอง นะ
มันยันบ่แล้ว
เสียเวลามานั่ง
ขออนุญาต
วันนะคะมีคนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะอ่ายกมือให้หนูนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะให้อ่าเดี๋ยวให้
นี่พี่น้องทั้งในอำเภอนี่ก็คนบ่หน่อย เจ็ดร้อยแปดพันแล้ว
รบกวนรักษาระยะห่างด้วยนะคะ เข้าแถวให้เป็นระเบียบทุกคนจะสแกนหน้าผ่านแน่นอนนะคะเดี๋ยวนี้จะทำผ่านระบบธนาคารให้ วันพรุ่งนี้นะคะให้ทุกท่านกลับไปสแกนหน้าด้วยตัวเอง
แสดงว่าบ่
หนึ่งนะคะ
มื้อนี้เฮ็ดบ่แล้วเด้เนี่ย
ให้ท่านดูอยู่สองเรื่องคือหนึ่งบัตรประชาชน
เขายัง
วันที่หาเพิ่นจะไม่เฮ็ดอยู่นี่
ภาพชัดหรือไม่
เขายังมันได้เฮ็ดไป
สองคือโทรศัพท์ของท่านกล้องชัดหรือไม่ ถ้าโทรศัพท์กล้องไม่ชัด
เฮ็ดแล้วคือบ่ให้เฮ็ดซ้ำ
มีสองวิธีคือเปลี่ยน
เฮ็ดแล้วเตี้ย
ใหม่ ไม่แนะนำให้ซื้อใหม่นะคะ
เออออกไป
หากท่านของมือ
คันเฮ็ดแล้วจะมาเฮ็ดซ้ำอีกนะ
ลองดู
เฮ็ดแล้วเขาบ่ให้เฮ็ด
สองคือถ่ายบัตรประชาชนใหม่ หรือ ท่านใช้วิธีการสมัครสิทธิ์ซึ่งหนูก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ยืนยันว่าจะผ่านอีกรอบหรือไม่
ฮะ ยักก่อน เป็นหยังจังว่าผ่านมีบัตรคนจะมีบัตรประชารัฐบ่
โอเคท่าน ไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นคนที่นั่งรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก็ให้เขามาเฮ็ดพวกเจ้าเฮ็ดไปเนี่ยได้คิวเท่าไหร่
คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบสมาร์ทโฟนและมารอลงทะเบียนเพื่อรับ
บ่ฮู้ว่ามีเจ้าหน้าที่หน่อยหลายส่ำใดยัน
ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ อ่า และสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วแล้ว
แสดงว่ามื้อนี้บ่แล้วได้เนาะ
จริงๆเพราะไม่มี
มันก็บ่แน่เพราะว่าพวกนี้เพิ่นสิเอาออกแล้วเด้
เล่นมาได้จริงๆสามารถสมัคร
เอาออกแบบไหน
คือพวกที่ว่าไปไปไปลงทะเบียนแล้วสแกนหน้าบ่ผ่านคือเพิ่นสินั่นให้ต่างหาก
สิทธิ์ได้ นะคะ ที่โต๊ะด้านหลัง นะคะ แต่ว่า
สแกนหน้าบ่ผ่านแบบไหน
ให้นะคะดีๆว่า
ก็คือเพิ่นลงเพิ่นลงผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแล้วแต่
ได้แล้วหรือไม่ต้องเข้าไปสู่
อ่า
เพิ่นบ่ผ่าน
กระบวนการการพิจารณาอีกหนึ่งรอบนะคะ
ธนาคารเขาเลยสิคัดออก เขาสิให้นั่นบัดทีนี้ก็คือเขาสิให้ไปยืนยันตัวตนอยู่พุ่นก็คือนั่นน่ะอ่าตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้แล้วก็คือนั่น
ถ้าท่านลงทะเบียนแล้วตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่สิบห้า มีนาคม และเงิน
มันมีเจ้าหน้าที่มาหลายปานใดปานนี้
ประชาชนวันที่ สิบหก
ฮะ
มีนาคม
เขาก็สิหลายอยู่ล่ะ
นะคะสิบหก มีนาคม
เยิน
เนาะ
คันได้บัตรเที่ยวหลายบัตรสิพาเขากลับก่อนคันมันบ่นั่นซะเนี่ย
โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ
มันรอบ่ไหวเลย
มานั่งเลยจ้ะนั่ง
บัตรสีขาวหมายเลขแปดนะคะ บัตรสีขาวคิวที่แปด
เจ้าหน้าที่บ่ฮู้ว่าสิน้อยหลายส่ำใด
บัตรสีแดงคิวที่หกค่ะ บัตรสีแดงคิวที่หกค่ะ
เจ้าหน้าที่น้อย เจ้า เจ้าหน้าที่น้อยโพด เจ้าหน้าที่มีน้อย
เอกสารให้เก็บไว้กับเจ้าของนะครับ อย่าให้เสียเด้อ นะครับ
มากมายคนมากมายโอ้บ่แล้วดอกวันหลายคนเจ้าหน้าที่มีน้อย เจ้าหน้าที่มีน้อย บัดทุกคนไปของเขา ป้าป้ามาจะพาไปบัตรเที่ยว